สวัสดีค่ะ มีรถสภาพไปสวยราคาไม่แพงแสนต้นๆ มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Mitsubishi Lancer หนึ่งจุดหก GLX Gear Auto ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ดาวอยู่ที่ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ ส่งเดือนละแค่ สี่พัน บาทนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะซื้อเงินสดยินดีนะคะ เล่มทะเบียนเราพร้อมโอนเลยค่ะ ราคาต่อรองกันได้ด้วยนะคะ แค่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ได้รถสภาพสวยๆไปใช้นะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มากๆเลยนะคะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะ Mitsubishi Lancer หนึ่งจุดหก GLX Gear Auto คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมพวงมาลัย power ค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ กุญแจรีโมท เครื่องเสียง เจ วี ซี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ สภาพดีน่าใช้มากๆเลยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมค่ะ คันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ คุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ ราคาไม่แพงนะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ แอร์เย็นขับดีค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ รถขับง่ายค่ะ เป็นรุ่น GLX นะคะ หนึ่งจุดหก GLX กระจกปรับไฟฟ้านะคะ พับไฟฟ้าได้ด้วยนะ คุ้มค่า น่าใช้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะ แต่ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะคะ ผ่อนเดือนละแค่ สามถึงสี่พัน บาท ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปนะคะ หน้าเครื่องนะคะ เครื่องเดิมเป็นเครื่องยนต์ พันหกร้อย เบนซินสภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ แอด เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้ราคาไม่แพงค่ะ ต่อรองได้นะ มาดูรถให้ชอบก่อน มาทดลองขับดูก่อนนะคะ รถขับดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ